สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะโบนึกถึงทุกๆคนเลยนะ ที่แต่งงานแล้วนะ แต่งงานกับสามีฝรั่งดีกว่า แต่งงานกับสามีฝรั่งแล้วเนี่ย แล้วเป็นประเทศที่มีฤดูหนาว มีฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้ผลิ ฤดูหนาว บทเรียงฤดูผิด ไม่ <laughs> เป็นไร บทเรียงฤดูผิด มันต้องเป็นฤดูร้อน ร้อนแล้วก็ร่วง แล้วก็หนาว แล้วก็ผลินะ แบบนี้นะ มาพูดถึงว่าคุณเตรียมตัวก่อน เตรียมตัวจะเดินทางไปอยู่กับสามีเนี่ยนะ คุณจะเอาของอะไรไปบ้างอ่ะ แล้วคุณคิดไว้ไหมว่าคุณจะไปฤดูไหน ตอนโบอะโบคิดนะโบวางแผนของโบเลยโบวางแผนว่าโบอะจะยื่นขอวีซ่าช่วงไหน จริงๆแล้วอะโบอะไม่ได้เป็นคนยื่นเรื่องขอวีซ่านะ คือโบอะวางแผนเอาไว้ว่าโบอยากเดินทางช่วงฤดูร้อน เพราะอะไร เพราะโบอะหาข้อมูลเยอะ แล้วโบก็นึกไปว่าที่อเมริกาเนี่ยอากาศหนาวมากอะถ้าโบโอ๊ตเดินทางช่วงฤดูหนาว ที่บ้านเราอะอากาศร้อน พอมาถึงปุ๊บมันต้องหนาวมากแล้วมันก็จะเปลี่ยนวุบวาบเลยอะแล้วโบโอ๊ตอะเป็นคนที่ขี้หนาวโบก็เลยไม่เอาโบกลัวโบจะรับไม่ไหวโบก็เลยเดินทางช่วงฤดูร้อน แล้วพอมาถึงที่อเมริกาเนี่ยก็เป็นฤดูร้อนอยู่ พอฤดูร้อนแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว ฤดูใบไม้ผลิ อากาศค่อยๆเปลี่ยนไง ร่างกายก็จะค่อยๆปรับไง อันเนี้ยนะ ของคุณน่ะ คุณมีเตรียมตัวไหมว่า ฉันจะเดินทางฤดูไหน หรือว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าฉันได้วีซ่าเมื่อไหร่ ฉันก็ไปเมื่อนั้น <laughs> นะ คือสำหรับว่าไม่อยากให้ตัวเองช็อกไง ในอากาศที่มันเปลี่ยนวูบวาบเนี่ย แล้วขนอะไรมามั่ง อยากขนอะไรมามั่ง ตอนเบิร์ดมาน่ะโบไม่ได้คิดถึงกระทะหม้อไหครกอะไรใดทั้งสิ้น เพราะโบก็ทำส้มตำไม่เป็นนะ ปิ้งย่างหมูกระทะอะไรเงี้ยไม่ได้นึกเลยโบแค่เอาสมบัติเข้าของตัวเองอะต้องขนมาที่นี่ เพราะโบอะไม่ได้อยู่ที่บ้านว่าอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วโบก็จะมีสมบัติส่วนตัวของโบอะทั้งหมดอะที่เป็นชิ้นเล็กๆอะนะ อะไรที่เป็นชิ้นใหญ่ๆก็เอาไปบ้านแม่บ้างบ้านพ่อบ้างอย่างเงี้ย เพราะมันเอามาไม่ได้ อะไรที่เป็นชิ้นเล็กๆอะแม้กระทั่งจับเย็บผ้ากระจกเงี้ย กระจกบานใหญ่ๆมาซื้อมาจากสวนจตุจักรแล้วก็มีกรอบกรอบสีดำเป็นดอกไม้เพ้นท์อะปก็เอามาปก็ขนใส่ ชิปปิ้ง ดี เอช แอล จำได้ แล้วปรากฏว่ามาถึงนี่จักรโบ๊ทพังกระจกโบ๊ทแตกทาง ดี เอช แอล เนี่ยเขาไม่ได้แจ้งล่วงหน้าว่าเออมันมีการประกงประกัน แล้วตอนนั้นเราไม่มีความรู้ด้วยไง เราก็ไม่ได้เช็คว่าต้องเคลมประกันได้ไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย ตอนโบ๊ทมาที่เนี่ยโบ๊ทก็ให้เพื่อนโบ๊ทอะติดต่อทาง ดี เอช แอล ให้แล้ว ดี เอช แอล เขาก็ปฏิเสธ แล้วเพื่อนก็แบบบ่นทางนู้นไปให้เรียบร้อยนะ แต่ก็ไม่ได้เงินเคลมประกันอยู่ดีนะ พอมาถึงที่เนี่ยจักรเย็บผ้าโบ๊ทพังใช้ไม่ได้ มิสเตอร์ก็พาไปซื้อจักรเย็บผ้าใหม่ ปรากฏว่าจักรเย็บผ้าที่เนี่ยถูกกว่าจักรเย็บผ้าที่ไทยอีกอะก็ใช้ไอ้พวกจักรเย็บผ้าไฟฟ้าที่เป็นจาโนเม่อย่างเงี้ยนะเออของโบ๊ทมาซื้อที่นี่โบ๊ทก็บอกว่าไม่เอาแพงหรอกเอาที่คล้ายๆกับที่ไอใช้อยู่แหละ แล้วจักรเย็บผ้าเก่าโบ๊ทอะก็ก็ขายได้ยี่สิบเหรียญเว้ย <laughs> ก็ได้อยู่นะ อย่างอื่นนะที่เอามาเนี่ยโบ๊ทก็ใส่ลังลังลังมาแล้วประเมินราคาค่าส่งมูลค่า หกหมื่น บาท มิสเตอร์ก็โอเคมิสเตอร์บอกเออ you อยากเอาอะไรมาเอามาเอามาเลย I จ่ายให้มิสเตอร์จ่ายให้หมดเลยทุกสิ่งอย่างนะของมาถึงที่นี่ก่อนตัวโบ๊ทอีกอะแล้วมิสเตอร์บอกว่าทางที่เขารับอะนะทางชิปปิ้งอะเขาก็ติดต่อมิสเตอร์มาว่าเออมีของส่งมานะ แต่ว่าถูกกักเอาไว้เพื่อตรวจเช็คก่อนว่ามีอะไรที่ห้ามนำเข้าอะไรไหมอย่างเงี้ย ก็ประมาณสองวันเขาก็เอาของมาส่งให้มิสเตอร์ที่บ้านก็ไม่มีอะไร คือตอนแรกมิสเตอร์บอกว่าของที่อยู่ถูกกักคือโลชั่นเขาก็เอาไปชงไปเช็คก็ไม่มีอะไรก็ผ่านก็ไม่โดนอะไรทั้งสิ้น ก็เอาของมาส่งของมาถึงที่บ้านมิสเตอร์ก่อนโบ๊ทมาถึงประมาณสองเดือน <laughs> ในเรื่องของเสื้อกันหนาวเออพูดถึงเสื้อกันหนาวให้ฟัง ใครที่จะเดินทางมาตอนช่วง ฤดูหนาวเนี่ย แล้วคุณก็เตรียมเสื้อกันหนาวมาจากที่ไทยนะ บางทีอาจจะไม่พอนะ คุณให้แฟนคุณอะซื้อเสื้อกันหนาวที่ประเทศที่คุณจะไปอะเอาเตรียมไว้รับคุณวันที่วันที่คุณบินไปถึงนะ เพราะว่าร่างกายคุณมันยังปรับไม่ได้ คุณต้องเอาเสื้อกันหนาวที่มันแบบใส่ปุ๊บ แล้วมันมีความรู้สึกมันอุ่น หรือมีความเย็นที่หนาวน้อยที่สุดนะ ถ้าคุณเอามาเองนะ เสื้อกันหนาวนะโบ๊ทแนะนำให้คุณถือขึ้นเครื่องนะ จากประสบการณ์ที่โบ๊ทเดินทางในประเทศอเมริกาเนี่ยแหละโบ๊ทก็ไปที่บ้านแม่มิสเตอร์ และบ้านแม่มิสเตอร์เนี่ยเขาเป็นรัฐที่มีอากาศหนาวกว่าบ้านโบ๊ทอะหลายเท่าเลยโบ๊ทก็ขี้เกียจถือไงโบ๊ทก็มีเสื้อกันหนาวตัวหนึ่งที่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตใส่ขึ้นเครื่องอยู่แล้วโบ๊ทก็เอาไอ้เสื้อโค้ทตัวเนี้ยเสื้อโค้ทโบ๊ทแบบคลุมถึงข้อเท้าเลยอะเพราะไปที่นู่นต้องใส่แบบนั้นเหมือนเป็นผ้าห่มโบ๊ทก็เอาใส่กระเป๋าแล้วก็โหลดไปพอไปถึงสนามบินโบ๊ทก็จะหยิบออกมาใส่เฮ้ยใส่ไม่ได้วะเสื้อเย็นเฉียบเลย <laughs> อากาศมันหนาวมากไงพออากาศมันหนาวแล้วกระโปรงกระเป๋าที่อยู่ใต้ท้องเครื่องอ่ะมันก็เย็นหมดเลยเพราะใต้ท้องเครื่องมันไม่ได้มีฮีเตอร์นะคุณโบ๊ทก็เลยเนี่ยนึกถึงว่าเออถ้าเกิดคุณเดินทางใน ฤดูหนาวนะ คุณจะต้องใช้เสื้อกันหนาวที่คุณเอามาเองนะ อย่าโหลดใต้ท้องเครื่อง อย่าโหลด อย่าโหลด เอาหิ้วขึ้นเครื่องไป ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหนาวมากแล้วคุณใส่ไม่ได้ไง เวลาคุณเช็คกระเป๋าออกมาแล้วอะ แต่ถ้าคุณไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวไปเองเงี้ย คุณให้ทางผู้ชายคุณอะเตรียมให้ฉันหน่อย แล้วก็พอไปรับฉันก็เอาใส่ เออแบบนี้มันจะอุ่นนะคุณ แล้วก็ไม่หนักด้วยนะ แล้วในเรื่องของหม้อโค้ก เตา ปิ้งบาร์บีคิว เตาหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าคุณอยากขนมา บดแนะนำให้คุณส่งไปรษณีย์ส่งชิปปิ้งดีกว่านะ ไปประหยัดค่ากระเป๋า เพราะว่าถ้าคุณเอามาเองเงี้ย มันก็ต้องกินเนื้อที่กระเป๋า แล้วคุณก็จะขนของอย่างอื่นได้น้อย หรือไม่คุณก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มป่ะ ถ้าคุณไม่เอามาที่เนี่ยเขามีขายนะ คุณลองเช็คดูอย่างที่อเมริกาเนี่ย มีขายเกือบทุกอย่างเลยอะเราก็แค่จ่ายค่าขนส่งระหว่างรัฐเท่านั้นเองโบ๊ทก็ยังมองว่าเอ้ยจ่ายค่าขนส่งในรัฐก็ยังดีกว่าเราขนมาเองไง มันก็เสียแพงกว่านะเพราะโบ๊ทว่าแล้วก็บางทีเนี่ยถ้าเราให้สามีอะ สำรวจว่ามันมีร้านเอเชียแถวแถวบ้านไหมหรือว่ามันมีของขายแบบนี้แบบนี้มันมีขายไหมเงี้ยถ้าเขาไปดูให้เราอะเราก็จะรู้ล่วงหน้าว่าแถวบ้านเราเราจะหาซื้อได้ไหมหรือถ้าเขาไม่ดูให้เงี้ยเราก็ดูออนไลน์ได้เพราะส่วนใหญ่อะมันมีขายออนไลน์แต่บางประเทศเงี้ย มันไม่ได้จริงๆคุณคุณต้องเช็คดูประเทศที่คุณจะไปอะเพราะว่าบางประเทศอย่างที่โบ๊ทรู้นะประเทศอุรุกวัยนะมีแต่งงานกับคนชาวอุรุกวัยไปแล้วน้องคนหนึ่งที่รู้จักกันเขาเคยไปอยู่ที่อุรุกวัยกับสามีเขาคือสามีเขาเป็นอเมริกันแล้วเขาชอบไปอยู่ในที่ต่างๆไงชอบย้ายไปย้ายไปอย่างเงี้ยน้องบอกว่าที่อุรุกวัยอ่ะเวลาจะซื้อของนอกประเทศนะโอ้โห ทำเรื่องยุ่งยากลำบากแล้วก็บางทีก็เสียตังค่ารับไม่คุ้มอีกเงี้ยนะอย่างนี้อย่างนี้ก็ขนไปเถอะ <laughs> นะแล้วอื่นๆก็ยาถ้าคุณจะเอาติดมาช่วงแรกอ่ะมันก็ได้แหละเพราะเวลาคุณเดินทางคุณไปถึงประเทศของคุณที่คุณอยู่นะอย่างประเทศอเมริกาเนี้ย ยาที่ซื้อได้ก็คือยาทั่วๆไปสามัญประจำบ้านแต่ถ้าคุณเป็นอะไรเป็นประจำตัวหรือเป็นโรคประจำตัวหรืออาการอื่นๆคุณหาซื้อยาทั่วๆไปไม่ได้อย่างโบ๊ทอะบางทีโบ๊ทอยากได้ยาแก้อักเสบอย่างเงี้ยไม่ได้นะต้องไปหาหมอแล้วให้หมอ จ่ายนะคุณก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะที่หลักๆสำคัญสำคัญน่ะอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วที่โบ๊ทนึกได้ที่โบ๊ทเคยมีประสบการณ์นะแล้วก็ที่เห็นในการขนกันมานะ ก็เท่านี้แหละนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตใหม่ที่ต่างประเทศกับผู้ชายของคุณนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ